สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ่อกับสว่างตอนนี้ก็มาหาแม่จอนน้องแดงอีกคือเก่าเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นทางพุ่นกับทางสร้างแก้วเพิ่นเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น พาทุพะยงพะยิงมาแต่ทางไหนนี่ บ่ไม่จร
เขา
ไม่ยังอันนี้
จังไร
แม่นไม่ดูไม่หยังบ่ คักแท้นี่สบายดีเด้อ
สบายดี
ป้าโธ่ สุดยอดไม่จรไม่จรว่าเป็นคนชื่อนี่
เขาเวียง
มาเวียง
โดย ผู้ใหญ่ใจะดีชื่อให้
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
โดย
บ่ได้ขอบคุณค่ะเพิ่นบ่
ขอบคุณคนเลย
เอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ติ
โดย
ผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยบ่คืออยู่เมืองนอกเมืองนาพุ่น
น้ำพูว่าเวียง
อ่ะซื้อกาแฟมาฝาก
เข้าใจเด้อ
กินได้บ่บ่ดิ
ยัง
แหน่พอดีแล้วจ้ะ <laughs> ถุงมักใหญ่ยังกินหมดบ่
ฉลายไปมาบ่
สลายเพิ่นไปไทยอีกแล้วมามื้อหนึงกลับไปอีก
มือบอกบ่ไปกะ
บอกอยู่ผู้ใดบัดเพิ่นมา ผู้ใดเพิ่นสิมาหาเพิ่นก็ว่าสิมาหาเจ้าอยู่พอดีเพิ่นมาได้มื้อหนึงเนาะมื้อ ตื่นมาเพิ่นก็ไปอีก
โดย
ข่อยบ่ได้ไปข่อยบ่มีเงิน
<laughs>
ผู้แน่ไปเพิ่นมาผู้แน่ เพิ่นสิมาดิดนำ
โดยคือไปกับไผน่ะ
กับเอ้ยกึ้มเจ้านั่นแหละ
เออ
ลูกชายเจ้าบ่ได้มาลูกชายเจ้านะ
มือมาบ่
บ่
ตอน เจ้านังคาเวียก
แม่นผู้ใดเออ ผู้ใหญ่เพิ่นมาขายห้างยาบ่คิดว่าอัน พ่อน้องแฝดนะ คือกันแท้ซั่นดอก เถอะ ขายยา ถ้าหมอสิงแล้วนี่แล้วมาขายหากยาแล้ว
โดย
บ่แม่นหมอสิงอันว่าอยู่ฝั่งไทยได้หมอสิงอยู่ฝั่งลาวก็มีได้พุ่น แล้วเป็นคนบ้านอัน บ้านบ่าวเทลูกชายเจ้าน่ะ
โดย
เนี่ยปะ
โอ้ยหาว่าที่ฮอดจะลายเด้เนาะเห็นมาจมหาจะได้ที่บ่เวียงก็จมอยู่
เออ เออ ข่อยได้สาคิดฮอดข่อยอยู่บ่ข่อยบ่ได้มาบ้านนี่
ก็คิดฮอดแล้ว
แต่ว่าจะว่าคิดฮอดแต่สาวลาย
ฮอดผู้คนนี่แล้ว
เออ
แล้วก็นั่งคิดฮอดนะคะก็คิดฮอดผู้คนนี่แล้ว
เออ เออ คิดฮอดได้ในคนเคยเว้าเคยเล่นนำกันเนาะ
โดย
เมื่อนั้นก็ว่าสิมาอยู่กับพอดีข้าเวียกเลยเมื่อวานนี้มาฟังผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเรื่องน้องแดงหั้นนะ เป็นจังไดไก่
ไก่นั่น ไก่นั่นเขาเอามือเปิดแล้วหาจะเขาเอา103ตัว
เคยก็บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นเนาะบ่ได้เบิ่งคลิปทางช่อง YouTube มาถ่าย
แล้วก็ ทั้งไม้น่ะเขาเอามือแล้ว
อืม
ไม้เขาคนมือพุ่น ไม้ตอก
อืม
นั่นก็ลิ้นจี้นี่แหละเขาเวียงยังไป นั่ง ไปเพื่อนนางแดงหู
อืม
เขา
ดินบล็อก
เขานี่บล็อกมาแหละเขานางแดงโทรหาบ่เวียงเขาไปจ่อปึง
มื้อนี้บ่เพิ่นโทรนะ
ฮะ
โทรว่านี่บ่
โชว์เช้านี่เด้
เออน้องแดงโทรให้บ่าวเวียงไปเจาะเบิ่ง
ไปจอบเขากู้นะ นึงคือว่านึงลายนึงเปิดนึงเต็มเถียงอยู่
ยังเต็มเถียง
บัดนี้ งัวเขาลุงหยาเลี้ยงเป็นให้ลุงหยาเลี้ยง
เออเรียกไหนลูกมันออกมาได้ปานกันบ่
โดย
อืมบัดบ่าวลอยได้เราได้ยังบัดนี้ ได้แต่ไกลนะ
ลอย ลอยได้แต่ไก่3ตัวแล้วรถเขาก็เอาไปเลยเด้รถไถนะ
ผู้ไทยกับเมื่อพุทธ
ก็เมื่อคนแล้ว
เอ้าปีหน้าเราสิเฮ็ดเอาใช้บัดนี้เฮ็ดนาเนาะ
ก็บ่ให้แล้ว
ได้แต่
มันได้มาเว้าบ่ถูกต้องกันอีก
เออ ไผบ่เว้าสู่เจ้าฟังนี่นะ
เขาบ่ชิด
เออบ่ชิดมาเว้าสู่ฟัง
วาน โดย
อืม เถียงกันบ่เป็นง่ายได้ติบ่
โอ้เชียงก็เชียงขบบ้านผมบ้านแพ้ติบัดนี้
อืม
บ่เชียงบ่เชียงมานะผู้บ้านว่า ว่าฮ่าฮ่าฮูแต่หน้าลาวดอกพี่บ่ชีเฮ็ดซีชีก็บ่ได้ดอกหัวชิดเราค่ะ
ไผหัวใส่หน้านะบ่ลอยบ่หัวใส่หน้าผู้บ้าน
มัน บ่ลอยแล้วบ่ดูเทียบใกล้อันนี้
เออ อือๆ
แล้วเฮ็ดต่อไปน่ะเฮ็ดบ่ได้เฮาค่ะเฮาจ้าเฮา
อา
บ่ชิดว่าค่ะเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อหน้าห้วยหาตำรวจมาจับดีแล้วบ่ชิดว่าค่ะ
อื
บ่ชิดบ่ว่านี่เด้
ม บ่ชิดเพิ่นมาส่งข่าวให้เจ้าเนาะ
โดย บัดกะไปเฮ็ดหน้าพี่ก็บ่เวียงก็ให้ไปแล้วอ่ะจันเขาน่ะจันเขาอยู่ใจขาวเขาบ่ให้ไปเขาไม่ใหญ่ก็ให้พร้อมบ่อยากให้ไปจูนี่แล้วเราเงินก็ปลุกให้แล้วเราอ่ะ
อืมๆแม่นเลย
ผู้ใหญ่ฝั่งไทยแล้วเราอ่ะ
อืม
เราก็บ่อยากให้ไปทางใดเราบ่ให้จูนเฮือนในชาตินั่นแล้วบ่ให้ไปทางใด
อืม
เงินก็แม่ก็ปลุกให้แล้วอ่ะ
แม่น
แล้วก็ดีเขาคนสำคัญเพิ่น ว่านี่ก็สะไม้คุณคำมันนี่ก็เช้านี่ก็สะห้างพักผ่อน
เจ้าบ่
โดยก็
โอ
ตีพอ้
สะไม้
โดย ไม่ใช่เด้เขาสิปูเด้สิปูยังล่ะฉาไม้นี่
เอ อ สารไม้สารไม้เพิ่นสิเทพื้นเฮือนบ่ให้มันแน่น
โดย โดย ให้มันแน่น
แน่นหนาถาวรคักปานหยังบัดนี้ ฮู้อยู่บ่ว่ามีผู้ใหญ่สักคนอัน เฮ็ดเฮือนให้เจ้านี่
มีแต่ผู้เดียวได้
เออผู้เดียว
โดย แล้วก็นี่ก็สั่งไม้ต่างหากต่อไปก็อันเดียวกันเบิด
อ่า
เพิ่นเห็นเฮือน
ด้วยดีเพิ่นเนาะ พูดว่า
ตัว ตั้งนี่นั่นเพิ่นนั้นจะไม้ได้เพิ่นนั้นสิสั่งเรื่องนี้สิสั่งอยู่
มาอีกชุดหนึงอีก
ไม่ตุดหนึ่ง
โอ้ คักแน่เฮ็ดเฮือนงามๆเลยบัดเอา อันตั้งโต๊ะตั้งมาวางไว้ตัวหน้าเนาะนั่งกินกาแฟคักแท้บัดนี้
เลย
ลมพัดเย็นช่วยๆแล้ว
ก็ได้ ก็ซื้อกาแฟหัวเรียกว่านั่นสินั่นจะมาอีกว่าโต๊ะหนึ่ง
มีข่าวดีกลับมาเรื่อยๆเนาะเพิ่นนี่
โดย
บัดนี้นี่ข่อยสิบ่เอิ้นแม่โจรแน่บัดนี้ ข่อยสิเอิ้นว่าคุณนายโจรแน่บัดนี้ สิว่าข่อยอยู่บ่คันข่อยว่าเอิ้นว่าคุณนายโจรนี่
บ่เป็นหยัง
<laughs> ว่าอีหยังก็ มีครบเบิดเลย มีแต่นั่งขากล้วยห่างอยู่แล้วบัดนี้
เลย เลย มันก็ห่างอยู่
ถ้ารอแต่ ดำนาฮอดยามนาได้เฮ็ดนาเท่านั้น
โดย
โตตั้งอีหยังครบเบิดชุดเท่าไดนี่เพิ่นชื่อนี่ฮู้อยู่บ่
จักเข้าเวียงชื่ออะไร
เออข่อยคิดอยากได้อยู่เลยค่ะมันบ่แพง
คอยเวียงชื่อได้ชื่ออยู่เพิ่นว่า ว่านั่นจะเอาอยู่บ่หาวะนั่นจะเอาอยู่หัวว่านั่นเอาอีกชุดหนึ่งหาผัว
อืม
ตั้งแต่แม่ใหญ่ชื่อให้
งามเลยพี่น้องเอ้ย นั่งกินข้าวกินน้ำเนาะนั่งดินนั่งหัว นั่งกินลมซุ่มเซลว่าซั่นซะ
โดย
กินไหมกาแฟเนี่ยมันเปื่อยเด้ ชิมเบิ่งดูคือกันอยู่บ่ เจ้าใหม่ได้นี่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
ซ้ำกันบ่กับผู้วันที่เคยซื้อมาฝาก
เออสามกันอยู่
อืม ไม่ใหญ่เรามาเลาะอัดว่าเบิ่งข้าวบ่
พอเรามาเจาบนเขาอีกแม่อ้วง
อืมนี่บ่เที่ยงแล้ว
ผู้เหือแล้วผู้
ป้าตะ
ผู้เหือแล้วอยู่ข้าทหารผู้
มีได้ไม่เท่านี่ได้
เออข้าก็มเจ็ดอยู่
เออ ที่ว่าเรามาเลาะเบิ่งไหนาเรานะ
บ่ นั่นเราดูข้าก็มเจ็ดผู้
อืม
แล้วเนาะนี่แม่นะ
แล้วบ่สำบายบ่
ก็เจ็บในขาแล้วนี่นะ มันนี่ชักจาจะชัวโลดย่างก็บ่ได้
แล้วเป็นหยังจังชักยาเนี่ย เป็นไข้บ่
ฮะ
แล้วเป็นไข้บ่แล้วจึงชักยา
เพราะแล้วก็ จะไปสั่งรายจ้างได้แนวนะ
เออ ขี้งอเลยเนาะ
มันมีหลายแนว
คนเกิดมาเป็นคนนี่หน่อยเป็นโรคอันนั้นหน่อยเป็นโรคอันนี้
โดยนั่นเป็นนั่นเป็นนี่
ผู้ใดบ่มีอันว่าโรคแม่นเป็นลาภอันประเสริฐเนาะ เจ้าว่าบ่
โดย
<laughs> เกิดมาทุกคนมีเบิดอันโรคประจำตัวนะบางคนก็โรคเจ็บหัวเจ็บหางแน่
โดย
เนาะ คนก็เป็นกระเพาะ ก็มี
โดย
กระเพาะนี่ก็อันตรายเด้ไปเป็นบ่เช้าจักเทื่อนี่กันเนาะ
โดย
ส่วนแม่จรนี่จ้ะ บ่ได้ปวดหัวปวดนะ
<laughs>
อันแน่นบ่
บ่ ไม่ได้ปวดอะไร ธรรมดาอยู่
ดีแล้วจ้ะ
เฮ็ดได้เบิดผู้ชายนี่ก็เชาะไม้ไก่พอก็พา
เป็นลาภมันประเสริฐแล้วฉันคันว่าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
กับ ปลาซิว นั่นเอาให้นาปะนาปลาซิวคอน
โอ้ปลาซิวขอนเลย มันอยู่บ่เลย
ก็มันอยู่ใด
เออ บ่มีน้ำให้นาติ
โดยน้ำมันคอนลงไปเอา
เออ มันก็แซ่บแล้วหมกอันหมกใส่ผักขะแยงเนาะ
โดย
บ่ายข้าวร้อนๆปลาทุบสุดยอดเลยแล้ว ได้หลายเติบบ่นะ
ได้ นี่นะหลายเติบมาแล้ว ได้ก็พอได้กินกินไปอะไร
อืม ยามนั่นดิปลาลายอยู่บ่ยามเดือน
มันก็มัน
10เดือน10เดือนหยังอะยามปลาลงนะ
เออได้ เดี๋ยวพอได้กิน
อืม
กินก็ได้พอได้กินปลาหันก็ได้อยู่เสือก็อีแม่ก็ให้เขาเลี้ยงมากิน
ชมเพิ่นว่าว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวอีหลีเนาะ
ปลาน่ะ โดย ได้พอได้กินปลา
อืม
มันคอน นี่นะบักเข่งตัวน้อยๆอย่างซ้ำนี่แหละบักเข่งนะ
อืมคือบ่จับขึ้นมาปล่อยไว้น้อง
แม่ไปกินว่ะ
ไปเบิดยังอยู่บ่ปลาในหนองเลยมันบ่ได้ไปบ่
ยัง
เออ
มื้อนั้นมันก็ขึ้นบ้านก็เอา หวานเอาหำหวาน
อืม
แล้วก็ สิใหญ่เติบแล้วสำ2 นิ้ว3 นิ้วแล้วนี่ปลาน่ะ
อืม
ใหญ่เติบแล้วมื้อก็ชื่นก็พอเอาขี้งัวลงกบกับปลากับฟ้าเถอะ
สิยังอยู่ในหนองจ้ะมันเป็นมันบ่มีงูคือหนองในนาข่อยน่ะ
เลย
มันหกมันมีแต่ปลาเทินกับงูแล้วลงไปกิน
เลย
งูมันมากินคืออย่างดีปลาน้อยเนาะ
เลยเวลาบกเลยฮือฮือขิมโลด น้องจะหามันบกหา
อ่า
ฮือขิมโลดโอเคเห็นหลานแล้วกิมหกเอาฮือขึ้นเบิดเอาปล่อยปลา
อืมมีอยู่ผักเกษตรน้ำนะ
เลย
อะไรแหละก็ให้ปลาชนว่างูก็ชนน้ำบัดนี้
เลย
น้องจ้อยก็อยู่บ่มื้อนี้
เขามาบ้านแต่บ้านเนี่ยเขาไม่มา
ฮะ อันยังแต่ไผใช่บัด
นั่นจะพ่อกับสองคนนี่นะ
แต่ไอ้ชาแก้ว
<laughs> โดย ผู้
เออ
นี่นะก็มีแต่ผู้มาใหม่เด้
น้องยังมาใหม่
เอาผู้เฒ่าเติบไปละเด้
เออบ่แม่นน้องแล้ว
เออ
<laughs> พอคนน่ะพอคนแล้วจังเนาะเออคิดว่าน้อง
เลย
แต่ว่าจำน้องอันว่าใช้หลายนี่นะมันบ่แม่นน้องได้จ้ะเนาะเป็นอ้ายแล้วบัดนี้
เลย
เป็นอ้ายเป็นลุงแล้ว <laughs> มีครบเบิดทุกอย่างเนาะก็ดีใจนะแม่จรเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแม่จรเนาะคุณนายจร
<laughs> บ่เป็นหยัง
คุณนายจรนะบัดนี้ ว่านั่นว่ามีคนว่าอันถามมาว่าจะไปทำงานบ่คิดจะไปอยู่บ่ล่ะมีครบทุกอย่างแบบนี้ก็
บ่ไปได้
ไปเฮ็ดหยังเนาะมีครบเบิดเลย
โดยมันครบไปเลยเด้
<coughs> คือว่าบ่ได้ว่าบ่อยากไปย้านนั้นว่า ย้านมักบ่าวไทยว่าซั่นเพิ่นเว้าหยอกสาวแก้วบ่
โดยว่าเจ้าจะแก้ว
<laughs>
บ่อยากให้ไปแมวบ่ให้ไป
เออ
แมวของไทยอ่ะ
อ่า
นี่นี่จะไปแล้วก็บ่มีเงินแล้วก็โทรไปหาแม่ก็ได้เอาน้ำบ่ได้จิบน้ำหาการน้ำไปขอน้ำบ่จิบน้ำบ่เวียงจิบนี่
อืม เนี่ยเว้านำเพิ่นอยู่บ่เคยเว้านำอยู่บ่
พ่อแม่ บ่เวียงเพิ่นบ่ให้
เออขอแล้ว
ยัง
อืม ยังบ่ได้เฟซเพิ่นติ น่าเป็นห่วงให้เว้าน่าย้านเจ้าเว้าไทยบ่เก่งย้านบ่ทัน
โดย
อันนั้นบ่ ย้านเจ้าถึกตัวถึกต้มคือเคยผ่านมาน่ะเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็บ่อยากให้ไป
โดย มันบ่อยากให้ไปว่าลูกเอ้ยว่าให้อยู่เฮือนอยู่ซ่านว่าแม่เขานับแม่เฮ็ดให้แล้วหัว
อืม
โต๊ะก็แม่ซื้อมาให้อีกหัว
อืม
เพื่อสิฝากเงินมาให้ว่าเวียงซื้ออีกโต๊ะหนึงหัว
อืมดีดีเนาะเพิ่นก็ คันแม่นเพิ่นมาลิ้นมายามเด้
มาให้เฮาถ้ามาจับแล้วเฮานี่ก็ทอตีนอีแม่เลย
อืม สิขาหัวบ่ตอนรับเพิ่นนี่
เพิ่นมานะ ก็หับอยู่
อืมสิขาหัวตีน
โดย
เอ
ให้เพิ่นมานะ
อ เนาะอยากให้เพิ่นมาไวๆนี่เด้เนาะอยากเห็นอันว่าแม่จรแม่ของแม่จรเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นอายุเพิ่นก็หลายเติบบ่
ก็เวลาบ่ได้นะว่าเวียงกับเพิ่นก็บ่ได้บอกนะว่าบ่สิมีแต่ชื่อแต่
อืม
แม่วิค่ะมีฝั่งไทย
แม่วิบ่ชื่อเพิ่นนะ
โดย
เออเพิ่นอยู่ฝั่งไทยนี่ฉันเนาะ
<coughs> อันนั้นก็อันนั้นเพิ่นเอิ้นแม่วิมันเอิ้นอีแม่โลด
อืมบ่ได้เอิ้นชื่อเพิ่น
<laughs> บ่เอิ้นชื่อเพิ่น
เพิ่นว่าอีแม่โลด
มันจะเอิ้นอีแม่
เอิ้นแม่ชื่อก็ได้เนาะ
ใครแม่ฝากเงินมาให้
เออพี่น้องเอ้ยเฮือนแม่โจรเพิ่นก็ใกล้สิแล้วอีได้พุ
โดย
สาบทางในเลย <laughs> เดี๋ยวหัวข่อยกินนี่เด้เนาะว่าน้องยังมาใหม่ติ <laughs> แล้วนอนเลยเนาะ
แล้วเราเหตุการณ์ทางกันแล้วถึงได้พักผ่อน
แล้วหากลับมาเมื่อวานนี่บ่
มา3 มื้อ 4 มื้อหนึ่งอะ
เออ
เฮ็ดนะรีดนะ
ทางอันว่าเขาน้องจ้อยเพิ่นเมื่อยังอะนะ
จักแล้ว
อืมบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกเนาะวัยรุ่นเพิ่นจะ
ไม่บอก
ถึงข้าวเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นก็เมื่อโลด
เรื่องฟังเพลง
แต่ยังแล้วเช้าได้บ่เป็นไข้นะฟังเพลงอ่อยๆอยู่
ใครเนี่ยล่ะ
เพิ่นไปกวดได้เลือดนะ
มีกวดแล้วจังเสือสับกวดแล้ว
เออเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
กวด ก็เก่าเล่าแหละบ่ไหวก็เก่า
บ่ได้ลดบ่
ก็หลุดอยู่
อืม บัดนี้นะขึ้นไปฟังเพลงผู้บ่าวเมียปล่อยเฉยบัดนี้ แล้วเช้าเลยแล้วสิกลับเมื่อนอนอยู่นาอีกบ่
ก็เฮาก็บ่จักเลย
อืม
เฮาหาที่กี้ว่าสิว่ากับอีแม่บ่ว่าเอื้อยเฮาว่าสิออกเฮาว่าพาออกก่อนเฮาว่าจูนี้เฮาว่าจะเป็นแห้งไว้สิออกเฮาว่า
อืม เป็นแห้งบัดหิวปีกกันมาอีกแล้วล่ะเต้
โดย เพิ่นยากแล้วยางฮอดนาปัดนี้ไปไปละไปมาก็วิธีก็แล้วก็น้ำเมื่อยแล้วแม่อ้วง
อืม อืม มีไผแน่มาหานี่แต่เช้านะ
เขาบ่เวียง
เออเพิ่นมาเลย
เขาบ่เวียงผมไปเฮือนน้องแดงหัวจักเขาว่าหยังแล้ว
เพื่อนน้องแดงใกล้นี่บ่
โดยก็เว้าใบจากใบนั้นใบดินจี้
เออ
อีแดงโทรมาใบดินจี้ในเฮือนนั่นแหละ
อืม
ใบเปิด
เขาอันลูกชายบอยเลยก็ไปนำคือกันบ่
บ่ได้จะเศร้าได้
เธอว่าบ่าวเวียงบ่ไปผู้เดียวนะ
บ่เวียงกับจุดไสไป
เออน้องตูชัย
โดย
เออ ไปเบิ่งดินบอกเตผู้ยัดคนรักบ่หรือว่าไหน
เออเต้นเก็บไว้นะคนหลักนั่นแหละ
ๆอืม ตอนนี้เพิ่นกำลังเบาเวียงไซเพิ่นเนาะกำลังเมื่อ
โดย
เบิ่งดินบล็อกน้องแดงว่าซั่นซะ เออไม่เนี่ยเพิ่นเอาเมื่อเฮ็ดห้องน้ำเบิ่แล้วติ
น้ำมันเนี่ยเพิ่นเอาเมื่อแล้วเอาเมื่อเบิดใหม่ฮะ
อืม
แนว เพราะว่า สามรถนี่นะเอาเข้ามาสามรถนี่แหละ
อืม
รถน่ะใช้ในเฮือนแน่รถเข้ามาจากบ้านเป็นสองคันอันนี้สามคัน อันนั้นนี่นะนี่เขาวนเขาลอยนา
อืม อืม
คอยเมื่อเบิดไม้ตอก เพิ่นอยากให้อยู่
อืม
เทื่อนี้ก็นี่ก็เว้านี่ก็ยังยากแหละเพราะว่า
อืม
เว้านี่มันยังเสี่ยง
อืมเถียงโคตรพ่อบ้านบ่
เนอะแต่พูดเข้าไปหน้าเขายังบ่จักให้
เพิ่นว่าสิให้เท่าไรอันว่าค่านานะ
เพิ่นบ่ให้
บ่แต่ ตะกี้นะแต่เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดนาเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสิให้จักสอบ ปีหนึงนะ
ปีนึงนะเขาบ่ให้ได้ปีนี้
แม่น เออ เท่าไหร่เพิ่นก็บ่ให้เลยบัดนี้ติ
เพิ่นก็บ่ให้อีก
เอาปีหน้าเพิ่นสิได้เฮ็ดอีกบ่บัดนี้เนาะ
ปีหน้าเขาก็บ่เห็นแล้วปีหน้านี่บ้านปีหน้านี่มีแต่ค่อยๆเล็ดเฮ็ดปีหน้านี่
ทุกเจ้าสิไปเฮ็ด
ปีหน้านะถ้าจะไปเฮ็ดเองเฮาก็เฮาจะโทรหาป้าเฮานี่หาไอ้แดง
อ่า
ว่าให้ไปเขาเฮ็ดเฮานี่สิเฮ็ดเฮาเฮ็ดเองเฮาปีหน้านี่
เออทางน้าบ่าวน้องแดงเพิ่นก็มีนาของเพิ่นอยู่บ่
นาไปหลายนะ
อันทางอันใกล้เฮือนเพิ่นนั่นบ่อันไหนาเพิ่นน่ะ
โดย
เท่านั้นแหละ
โดย
อืมมาสิคุ้มกินบ่บัดนี้เนาะ
นาบนต่อเฮานี่ตั้งเจ็ดไร่นะต่อเฮาต่อข้างคนนี้ตั้งเจ็ดไร่นึง
อืม
มันก็บ่สิเขาอีแดงว่าแม่พี่นาจังเฮ็ดนาเด้อแม่ว่า
อืม
เฮ็ดกับไผว่ะ
อืม
ตูก็อีลูกมาจูก็ใครเฮ็ด
อืม
นำขับก็มาพี่
<laughs> อ่า เพิ่นบอกแม่เพิ่นไปเฮ็ดนาเพิ่นติ
โดย
หลังจากที่เพิ่นเว้ากันแล้วน้องแดงเพิ่นก็มาหาเจ้าอยู่เฮือนนี่บ่
บ่ได้มามันเพิ่นเมื่อก่อนแล้ว
อืม เพิ่นฟ้าวเนาะ
เพิ่นพาวแล้วก็เฮาก็มีเพิ่นฮอดแล้วเพิ่นโทรไปหาแม่เด้
อืม
ฮอดเด้อหัวเพิ่นกำลัง ฆ่าไก่คั่วไก่นี่กินเด้
เมื่อฮอดบ้านแล้วจังโทรมาบอกแม่
โดยเฮาไปแว่
อ่า
แต่กระชังอ่ะมือใหม่พุ่นแหละว่าสั่งให้เบ้ายามาให้เขาชีด กระชังใส่ห้องน้ำอะนะ
แม่งกระทังในห้องน้ำเพิ่นก็เอาเมื่อเห็นบ่
ยัง
เออ
เขาเมื่อแต่เสร็จที่น้อยนี่แหละเอาเขาเอาไม้เมื่อ นี่เขาเอาไม้เมื่อก่อน แล้วก็ทางห้องน้ำมีสามทางว่าเฮาว่าทางหนึ่งกับหนึ่งกวบหนึ่งวัดนี่ก็พอ
แมวเพิ่นเอาเมื่อเบิดบ่
แม่เพิ่นเมื่อตัวเดียวแม่ตัวนั้นตายแหละสองตัวน่ะ
เออ เบิดเรียบร้อยอันสัตว์เลี้ยงเพิ่นไปเนาะเพิ่นเอาเมื่อไปเลยเป็นไว้เป็นไก่เป็นหยัง
ไก่เขาก็เอาเมื่อแล้ว แต่งัวก็เขาลุงน่ะเอาไว้เลี้ยง บอกลุงน่ะให้ชูหาใหม่ๆให้แม่ใหม่ๆขายโลดว่าไปชื่อปุ้น มันว่าคนยากคนช้า
คือสิจบบัดนี้เนาะน้องแดงเนาะบ่
เลย
เว้ากันเรียบร้อยละเอียดแล้วบัดนี้ เพิ่นก็ทางช่างแก้วเพิ่นก็ตัดไม้ ทนๆอยู่ มื้อใดเด้อันทางลูกชายเพิ่นสิมาเนาะ โอเคเสร็จเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อพี่น้องเด้อเนาะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีเด้อคุณนายจร <laughs>